เขาปส่วยวะอันนี้เ่่รสอเนาช่ยก็ยากช่ยก็ย่เทาก็ยังอมครราบลสอเราีม่บ่เนาะตอนี้พี่่ทะเลหาเลยอะที่มาบ้านไอ้ที่ไอ้ที่หามาขา่ไอ้าลัอ้ที่หาาาวายยู

แต่ em mong được gọi là buổi โอเคนะลากันนะเดี๋ยวไปตื่นกินอ่ะจ๊ะจ๊ะ